วันนี้นะครับเราจะมาเล่น map My restaurant นะ มาเดี๋ยว นี่ นายคือใครเหรอ อ๋อ ฉันน่ะ คือบิ๊กเกม แล้วฉันน่ะ จะมาสอนแกเล่นเกม อย่างแรกเลยไปต้อนรับลูกค้า โอเค แล้วทำไงต่อเหรอ ก็กดตรงลูกค้าที่สั่ง แล้วก็ไปกดที่เขาสั่ง แล้วก็ทำอาหาร แค่นี้ รอทำอาหารเสร็จ โอเค เข้าใจแล้ว แล้วก็เอาไปเสิร์ฟลูกค้า นี่ เอาไปเสิร์ฟ โอเค เป็นไงบ้างครับที่มากินอาหารร้านนี้ อร่อยไหมครับ อร่อยมากเลยค่ะ นี่ โอ้ เมื่อไหร่ลูกค้าจะกินเสร็จสักทีเนี่ย นี่นะ อันนี้โอ้ขี้เกียจละ อะไร ขี้เกียจเนี่ยจะรอลูกค้ากินเสร็จ โอเคครับ ลูกค้าขอบคุณที่มากิน แล้วก็ไปล้างจานนะ โอเค โอเค ได้ ได้ แล้วตรงนี้สามารถจ้างพนักงานได้ แต่จะจ้างเชฟ ขอให้มีความสุขกับการทำอาหาร โอเค นี่ครับ คุณลูกค้ามา นี่ อยากกินเมนูอะไรสั่งได้เลยนะครับ สั่งได้ตามใจเลย เพราะว่าที่นี่นั้นไม่ใช่บุฟเฟ่ต์นะครับ สั่งได้ตามใจเลย กินหมดปรับนะครับ คือกินหมดปรับ กินหมดนะ กินได้ตามสบายเลยครับ ที่นี่ไม่ใช่อันนี้ มา ออเดอร์ ไป ไป นั่งเลย นี่ลูกค้าสนใจเมนูอะไรเป็นพิเศษทางร้านเราไหมครับ ร้านเราเพิ่งเปิดวันแรก นี่ ร้านเรานั้นมีเตาอบที่ทันสมัยมากที่สุด แล้วมีที่ล้างจานที่ทันสมัยมากที่สุด สุด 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 อู้ มา ตอนนี้นะลูกค้ามาแบบโคตรเยอะเลย สงสัยคนตะเกียนนั้นที่รีวิวบอกว่า อุ้ย ร้านอาหารนี้มันอร่อยจัง อู้ แล้วก็เอาไปโปรโมทลง Facebook แน่นอน ก็ Facebook แน่นอน นะ เอ้ย พี่แว่น เอาอะไร เอาทาโก้ใช่ไหม โอเค ได้ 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 มันจะทำเมนูก่อน นี่ นี่ ร้านเรานั้นเป็น เป็นแบบโมเดิร์นนะ ไม่เหมือนร้านข้างๆเนี่ย ร้านอะไรเนี่ย ไม่ดีเลย นะ ร้านนั้นอย่านะ กินร้านเราเถอะนะ ร้านเราอร่อยกว่านะ ร้านเราอร่อยกว่า มาเดี๋ยวเสิร์ฟเบอร์เกอร์ให้ลูกค้ากัน โอ้โห ทำไมมันเสิร์ฟได้ทีละคนวะเนี่ย ทำไมกินแบบไม่รอกันเลยอ่ะ คือแบบไม่ถ่ายรูปก่อนเหรอ ไม่ถ่ายรูป ใช้ให้ไปทำอาหารอีกแล้ว โอ้โห และอาหารนี่แบบสุกโคตรนานเลย นี่ กดจากเชิญกินได้ตามสบายเลยครับ สบายนะ ไม่ใช่สบาย นี่ ตอนนี้นั้นเราเสิร์ฟอาหารครบจบในชุดเดียว เฮ้ย โอ้ นี่ครับ ทาโก้ที่คุณสั่ง เป็นไงครับ อร่อยไหมครับ รสชาติมันจะ เคเวอร์ อุ้ย เนี่ย แล้วก็ไม่ต้องกิน เอามา เอาไปล้างจาน ให้ตังค์ด้วย โอ้โห กินหมดปรับ เป็นไง โดนปรับ โดนปรับไปดิ โอ้ย ขี้เกียจล้างจานเลย ขี้เกียจมีตังค์แล้ว นี่นะ แล้วเดี๋ยว ตังค์ โอ้โห เขาไม่ได้มากินเป็นคู่กันเหรอเนี่ย อ๋อ แบบรีบกินว่างั้น รีบกิน โอ้โห จ้างลูกจ้างดีกว่า ลูกจ้างมันกดตรงไหนวะเนี่ย นี่ กดตรง ตรงไหนวะ ตรงไหนวะเนี่ย นี่ จ้างไปเลย จ้างคุณเดวิด คุณเดวิด เนี่ย ฝากร้านด้วยนะ เดี๋ยวไปหาซื้อของก่อน คุณเดวิดฝากร้านด้วย โอเคไปแล้ว นี่นะ เรามาชมทุ่งซากุระกันนะ นี่นะ เดี๋ยวเราไปบิ๊กช็อปเลยนะ ร้านนี้นั้นขายของแบบคุณภาพดีนะ เราต้องไปซื้อนะ นี่นะ ไม่เหมือน มีเกียร์ ไม่เหมือนมีเกียร์ เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห ซื้อเลย บู 25 โลวะ มา โอ้โห อยากได้เตาอบแบบดีๆอ่ะ มีไหม เตาอบแบบงบแบบประหยัดอ่ะ โอ้โห ไม่มีเลยเหรอ ตังก็ไม่พอด้วยดีมี280กว่าบาท นั้นซื้อโต๊ะแบบนี้แล้วกัน แบบ ซื้ออันนี้ดีกว่า อ๋อ คิดอะไรออกแล้ว เดี๋ยวซื้อ3อัน แล้วก็อันนี้อีก3อัน นี่อีก3อัน โอ้ ตังไม่พอ งั้นเอาแค่นั้นนั่งแค่โต๊ะไปก่อนนะครับลูกค้า อีนั่งแค่โต๊ะไปก่อน อ่ะ ซื้ออันนี้ก็ได้ อุ้ย200เลยเหรอ มา โอ้ย แพง โคตรแพงเลย โอ้โห โคตรแพง อ่ะ ซื้ออันเดียวก็ได้ อ่ะ อันเดียวปะ อันเดียว พอนะ จนแล้วมา ไหนมาดูลูกจ้างหน่อยดี ร้านเราตอนนี้เป็นแบบ ไหนอะร้านเรา เอ้า นี่เหรอ โอ้โห มีร้านคู่แข่งด้วย ร้านคู่แข่งไม่ดีนะครับ ร้านคู่แข่งไม่ดีนะ นะ นี่ โอ้โห แบบ อุ้ย สั่งออนไลน์ได้ด้วย โอ้โห สำหรับคนที่แบบ ขี้เกียจเดินอะ นะ แล้วเดี๋ยวผมจะมาสร้าง นี่กันเลยนะ อันนี้นะเป็น โต๊ะนะ โต๊ะไม้ นี่โต๊ะไม้ นั่งแบบประหยัดหน่อยนะ นั่งแบบประหยัดกันหน่อย ประหยัดพื้นที่ นะ ไม่มีจะกินอยู่แล้ว เอามันลบออกยังไงอะ อันนี้เหรอ โอเค สร้างในโทรศัพท์ยากมากเลย โอ้โห นี่ละกัน เดี๋ยวงบมาค่อยสร้าง3อัน เนี่ย สร้างอย่างเงี้ยไปก่อน ไปกินเชิญกินได้เลยครับ เชิญรับประทานได้เลย นะ นะ เนี่ยนะ ถ้าสร้างโต๊ะอันนี้หมดนะ เดี๋ยวปิดคลิปแล้ว นะ เร่งรีบ นี่ ทำอาหาร คุณลูกค้าครับ ออเดอร์ได้แล้วนะครับ เอ้ย คุณลูกค้าอยู่นี่นี่หว่า เอ้า มัน โอ้โห ขี้เกียจทำอาหารอะ โอ้โห ต้องล้างจานอีก ผมไม่อยากล้างเลย มา เดี๋ยว ขยายกิจการหน่อย คุณลูกค้ารอแป๊บหนึ่งนะครับ ผมมีลูกจ้างอยู่2คนนะ โอ้โห อุ้ย นี่ เราได้ครัวซองกับฮอทดอก
Wow.
ว้าว ว้าว อ่ะ ซื้อของออนไลน์ได้มั้ย มันบอกอะ ให้ซื้อของออนไลน์ได้อะ ตะเกียเนี้ย ซื้อเลย ซื้อของออนไลน์ นี่นะ เดี๋ยวซื้ออันนี้ก่อน ซื้อมา3อัน ทำไมโอ้ซื้อ4อันแล้วเหรอเนี่ย โอ้โหกดเพลินไงกดเพลิน มานี่นะตอนนี้ครบหมดแล้ว นะแล้วเดี๋ยวสร้าง ตรงนี้หน่อยดีกว่า นี่ เรียบร้อยนะ นี่นะเราได้ มาเรามาสรุปกันเลยดีกว่า นะตอนนี้นะร้านอาหารเรานะ มีที่นั่ง3มีที่นั่งทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13โต๊ะนะ แล้วมีคนมารับประทานเยอะมากเลยนะ นี่นะร้านของเรานั้น ราคาถูกนะแล้วและย่อมเยา นะ โทษทีนะครับลิ้นพันนี่ครับขนาดแซนด์วิชในราคา15 บาทเลยนะครับ แฮมเบอร์เกอร์20 บาทนะ ร้านนี้ไม่ใส่ยาพิษนะไม่ ก็ต้องไม่ใส่อยู่แล้วปะ เอานั่งเลยนั่งเลยนั่งไหนล่ะ เร็วเร็วเร็ว เร็ว โอ้โห มาสำหรับคลิปวันนี้นะก็แค่นี้ก่อนนะครับนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย